วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
วิทยุประเทศไทยจังหวัดแพร่ เก้าสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
มาร่วมเป็นหนึ่งในล้านที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองกับธนาคารอาคารสงเคราะห์กับโครงการบ้านล้านหลังระยะที่สามอนุมัติวงเงินสูงสุด หนึ่งล้านห้าแสนบาทผ่อนต่อเดือนเริ่มต้น หกพันสองร้อย บาทดอกเบี้ยคงที่ห้าปีแรก สามเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานสูงสุดสี่สิบปีพิเศษฟรีค่าประเมินราคาหลักประกันและค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนองติดต่อธอส.สาขาแพร่โทร ศูนย์ ห้า สี่ หก สอง หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน
โรงเรียนวัดเมธังกรวาทเทศรัตนราชนุกูล รับสมัครนักเรียนในระดับปฐมวัย อนุบาลสองและอนุบาลสาม ห้องเรียน เอ็ม อี พี และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ห้องเรียน เอ็ม อี พี ห้องเรียน เอส เอ็ม พี ในระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับสมัครนักเรียนระดับปฐมวัย อนุบาลสองและอนุบาลสาม ห้องเรียนปกติ ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับสมัครนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งห้องเรียนปกติ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับสมัครนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สองถึงหก ห้องเรียน เอ็ม อี พี ห้องเรียน เอส เอ็ม พี และห้องเรียนปกติ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ไม่เว้นวันหยุดราชการ เตรียมหลักฐานในการสมัครเรียน สำเนาใบสูติบัตรจำนวนหนึ่งฉบับ รูปถ่ายหนึ่งนิ้วหรือสองนิ้ว หน้าตรงไม่สวมหมวกจำนวนหนึ่งใบ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัคร บิดามารดาและผู้ปกครอง จำนวนหนึ่งชุด และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ของบิดามารดาและผู้ปกครองจำนวนหนึ่งชุด ขอรับใบสมัครได้ที่กลุ่มงานบริหารทั่วไป หรือดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เมทัง ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผู้ที่มีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด และ ศูนย์ หก สี่ สี่ หก หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก
โบราณว่าคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย
ทำไมสองคนเพื่อนต้องตายอ่ะ
ก็สองคนรวมกันแล้วมันดีจะตาย เหมือนที่ เอ ไอ เอส Fiber สาม บี บี เดินทางมาร่วมมือกัน แล้วมันมีแต่คำว่ามากกว่า แลก point คุ้มได้มากกว่า ทั้งกิน ดื่มช็อปเพลินได้มากกว่า กับช่องดังระดับโลก boost ฟรีได้มากกว่า กับเน็ตแรงหนึ่งกิกะบิต เอ ไอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี มี point แล้วอย่าเก็บไว้ รีบเข้าช็อปแล้วแลกเลย
คุ้มครองอย่างคุ้มค่าเนี่ยพรบจ่ายแค่รักร้อยแต่คุ้มครองหลักแสน ถ้าหากมีพรบจะได้รับความคุ้มครองแน่นอน ถ้าเขาเป็นฝ่ายถูกกรณีทุพพลภาพถาวรก็ว่าสูญเสียอวัยวะ จะได้รับการสินไหมทดแทน ตั้งแต่ สองแสน จนถึง ห้าแสน บาท กรณีเสียชีวิตจะได้รับการสินไหมทดแทนสูงสุด ห้าแสน บาท ตามเงื่อนไขกรมธรรม์ตีระบุไว้ สอบถามเพิ่มเติม สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหกเน้อเจ้า
ส้มช่วงนี้ฉันปวดหัวปวดตาจังเลยอ่ะน้ำตาก็ไหลงานก็เยอะมากต้องส่งงานด่วนด้วยฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยเพื่อนรัก
ปัญหาแบบนี้ฉันเจอมาก่อน แต่พอไปตรวจวัดสายตา ปัญหาก็หายไปทันทีนะ
จริงสิทำยังไงอ่ะ
ชมพู่ เธอลองไปปรึกษาที่ The World Opticon สิ เขามีผู้เชี่ยวชาญด้านตรวจวัดสายตา จะมองใกล้มองไกล แว่นตาก็มีเลนส์เปลี่ยนสีได้ทุกรุ่น ทุกแบบ แว่นตากันแดดเขาก็มีนะ
โหงั้นดีเลยเธอต้องรีบพาฉันไปแล้วล่ะ
The World Opticon รับปรึกษาปัญหาด้านสายตา ตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย จำหน่ายแว่นตานาฬิกาทุกชนิด และคอนแทคเลนส์ทุกรุ่น หรือจะซ่อมก็มีช่างผู้ชำนาญงานละเอียดทุกขั้นตอน ไปได้เลยที่ The World Opticon ถนนภูเก็ต มุมแยกกาดน้ำทอง ที่จอดรถสะดวกสบาย โทร ศูนย์ ห้า สี่ หก สอง เจ็ด เก้า เจ็ด สอง
หม้อห้อมไม้สัก ถิ่นฮักพระลอ จ่อแฮสีเมือง ลือเลื่องแพะเมืองผี คนแป่นี่ใจงาม เจ้าจังหวัดแปร่ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน ตีมาเยือนหมู่เฮาด้วยความยินดียิ่งเจ้า
คุณกำลังฟัง สวทแพร่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าวสวทแพร่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ สถานีข่าวดีของประชาชนคนเมืองแพร่
สวัสดีครับ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่เสนอข่าวท้องถิ่นประจำวันเสาร์ที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวข้อข่าวดังนี้ จังหวัดแพร่ประกอบพิธีถวายราชสักการะพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุทยานแห่งชาติแม่ยมตั้งโต๊ะหารือฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านสร้างฉันทามติแก้ไขปัญหาไฟป่า สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่เปิดขอรับการตรวจประเมินและรับรองมาตรฐานโฮมสเตย์ไทย นายกรัฐมนตรีตรวจติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีกลาง นายมนเทียนบุญตันสมาชิกวุฒิสภาและอดีตนายกสมาคมคนตาบอดถึงแก่อนิจกรรมแล้วในวัย ห้าสิบเก้า ปีต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว จังหวัดแพร่ประกอบพิธีถวายราชสักการะพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ที่หอประชุมตรีเทพสถาบันนวัตกรรมด้านป่าไม้จังหวัดแพร่ตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานนำส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและประชาชนจังหวัดแพร่ทุกภาคส่วน ร่วมประกอบพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมนำกล่าวถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติและยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที โดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแพร่กำหนดจัดพิธีและนิทรรศการเทิดพระเกียรติขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย โดยวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติคณะรัฐมนตรีมีมติกำหนดให้ตรงกับวันที่สองมีนาคมของทุกปี พร้อมทั้งได้ถวายพระราชสมัญญานามแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรว่าพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยที่ทรงให้ความสำคัญกับการทำงานที่เป็นมาตรฐานการพัฒนาฝีมือแรงงานให้ก้าวทันกับวิทยาการและการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนและนำมาเป็นแรงดลใจให้ทุกภาคส่วนได้เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาฝีมือแรงงานให้มีมาตรฐานเพื่อพัฒนาคนพัฒนาชาติ อุทยานแห่งชาติแม่ยมตั้งโต๊ะหารือฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสองสร้างฉันทามติแก้ไขปัญหาไฟป่า นายก้องไมตรีเทศสูงเนินหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่ยมสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสามแพร่เปิดเผยว่าตามข้อสั่งการของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชให้หน่วยงานพื้นที่ป่าอนุรักษ์จัดการประชุมเสวนาหาแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในพื้นที่รับผิดชอบ อุทยานแห่งชาติแม่ยมซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลสะเอียบอำเภอสองจังหวัดแพร่ได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขไฟป่าหมอกควันอุทยานแห่งชาติแม่ยมขึ้นพร้อมทั้งได้เชิญฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลสะเอียบร่วมประชุมหารือโดยมีนายสุภชัยบุญทิพย์นายอำเภอสองเป็นประธานการประชุมพร้อมกับสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรสะเอียบปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านและหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าแม่ยมเข้าร่วมการประชุม ที่ประชุมได้กำหนดมาตรการคัดกรองคนเข้าป่าโดยผู้ที่จะเข้าไปเก็บหาของป่าต้องลงทะเบียนเข้าป่าและมีข้อปฏิบัติที่จะต้องไม่ให้เกิดไฟป่า หากพบต้องช่วยกันดับไฟทันทีซึ่งแต่ละหมู่บ้านได้มีการตั้งจุดเฝ้าระวังเอาไว้ กรณีที่มีการลักลอบเผาป่าล่าสัตว์ในเขตอุทยานแห่งชาติ โดยจะให้อุทยานแห่งชาตินั้นเป็นผู้ดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด สำหรับพื้นที่ทำกินตามมาตรา หกสิบสี่ หากเกิดไฟป่าไม่ว่าจะลุกลามจากป่าหรือลุกลามจากที่ดินทำกินเจ้าของที่ดินและผู้นำชุมชนมีหน้าที่จะต้องแจ้งพนักงานสอบสวนดำเนินการหาตัวผู้กระทำผิด ขณะที่ผู้นำชุมชนและอุทยานแห่งชาติแม่ยมจะประสานงานกองพันทหารม้าที่ สิบสอง ร่วมเคาะประตูบ้านเป้าหมายขอความร่วมมือในการไม่เข้าไปเผาป่า สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่เปิดขอรับการตรวจประเมินและรับรองมาตรฐานโฮมสเตย์ไทย นางสาวฐานิตวงศ์วิเศษท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่เปิดเผยว่ากรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีภารกิจในการตรวจประเมินและรับรองมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยและมาตรฐานการท่องเที่ยวโดยชุมชนเพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันรวมทั้งยกระดับคุณภาพการให้บริการของผู้ประกอบการและชุมชนในการรองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้เกิดความประทับใจ ซึ่งการตรวจประเมินและรับรองมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องทุกปีโดยการพัฒนาศักยภาพของโฮมสเตย์และชุมชนเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับชุมชนรวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของโฮมสเตย์ที่จะขอรับการตรวจประเมินและรับรองมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพลางก่อนนั้น สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่จึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนโฮมสเตย์ภายในจังหวัดทั้งโฮมสเตย์รายใหม่ที่มีความพร้อมจะเข้ารับการตรวจประเมินและโฮมสเตย์ที่จะหมดอายุการรับรองเข้าร่วมสมัครเพื่อขอรับการตรวจประเมินและรับรองมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยโดยสามารถส่งเอกสารมายังสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก นายกรัฐมนตรีตรวจติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีกลางจังหวัดร้อยเอ็ด นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตรวจติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ณโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีกลางอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดโดยนายกรัฐมนตรีได้รับฟังวันแมปสรุปสถานการณ์น้ำเขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์จากนายชูชาติรักจิตอธิบดีกรมชลประทานรวมทั้งรับฟังแผนพัฒนาแหล่งน้ำที่ขอรับการสนับสนุนจากรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยได้แก่โครงการสถานีสูบน้ำฝั่งซ้ายพร้อมระบบส่งน้ำเขื่อนร้อยเอ็ดงบประมาณเจ็ดร้อยล้านบาทพื้นที่ชลประทาน สามหมื่นสองพัน ไร่ โครงการแก้มลิงหนองหินงบประมาณสามสิบล้านบาทพื้นที่ได้รับประโยชน์แปดร้อยไร่ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำงบประมาณสามร้อยหกสิบล้านบาทพื้นที่บรรเทาอุทกภัย หนึ่งแสนแปดหมื่น ไร่และโครงการพนังกั้นน้ำชีฝั่งซ้ายกิโลเมตรที่ศูนย์ถึงกิโลเมตรที่สิบแปดพร้อมอาคารงบประมาณสองร้อยเจ็ดสิบล้านบาทพื้นที่ป้องกันอุทกภัย หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ หลังการรับฟังรายงานนายกรัฐมนตรีได้สอบถามถึงความพร้อมของแหล่งเก็บน้ำต่างๆมีปริมาณน้ำที่เพียงพอต่อประชาชนหรือไม่เพราะอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจะเข้าสู่ฤดูแล้งจะต้องบริหารจัดการน้ำให้ดีไม่ให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีย้ำว่าธรรมชาติเป็นสิ่งที่คาดการณ์ได้ยากอาจจะดีหรือร้ายสิ่งสำคัญคือการบริหารจัดการถ้ามีการบริหารจัดการที่ดีจะทำให้รับมือกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับข้อเสนอโครงการต่างๆที่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดเสนอมานั้นจะให้คณะทำงานเก็บข้อมูลและนำไปพิจารณาต่อไป นายบนเทียนบุญตัน สมาชิกวุฒิสภาและอดีตนายกสมาคมคนตาบอดถึงแก่อนิจกรรมแล้วในวัย ห้าสิบเก้า ปี วันนี้สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาแจ้งข้อความผ่านไลน์กลุ่มสื่อมวลชนประจำรัฐสภาถึงกรณีการจากไปของนายมนเทียนบุญตันสมาชิกวุฒิสภาว่า แจ้งเพื่อทราบเบื้องต้นท่านมนเทียนบุญตันถึงแก่อนิจกรรมแล้วอยู่ระหว่างรอรายละเอียดจากเจ้าภาพ สำหรับนายมนเทียนเคยเป็นอดีตนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยทำงานด้านการช่วยเหลือและผลักดันสิทธิและสวัสดิการที่เกี่ยวข้องกับคนพิการเป็นผู้แทนคนพิการคนแรกในประเทศไทยและคนแรกในอาเซียนที่ได้รับการเลือกตั้งให้เป็นคณะกรรมการว่าด้วยสิทธิคนพิการแห่งสหประชาชาติวาระปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นอกจากนี้นายมนเทียนยังเคยได้รับฉายาคนดีศรีสภาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากสื่อมวลชนประจำรัฐสภารวมถึงทำเนียบเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยยังเคยจัดพิธีมอบเกียรติบัตรเพื่อยกย่องในฐานะบุคคลที่เป็นผู้เชื่อมสัมพันธไมตรีและทำคุณประโยชน์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นด้วย สำหรับนายมนเทียนบุญตันเกิดเมื่อวันที่สองพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เป็นชาวอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ และเป็นวุฒิสมาชิกคนแรกของไทยที่เป็นผู้พิการมาแต่กำเนิด
เพื่อป้องกันลดผลกระทบ ลดความสูญเสียจากสาธารณภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
เฮาต้องตื่นตั๋ว ตระหนักรู้ เข้าใจความเสี่ยง ติดตามข้อมูลข่าวสาร ประเมินสถานการณ์แล้วเตรียมความพร้อม
สาธารณภัยต่างก่อให้เกิดอันตรายกับชีวิต ก่อให้เกิดความเสียหายกับทรัพย์สินของสาธารณชน
แต่บ่ว่าอะหยังจะเกิดขึ้น ทุกชีวิตต้องปลอดภัย
ฮู้ฮับ ปรับตั๋ว ฟื้นเร็วทั่ว อย่างยั่งยืน
ปรารถนาดีจาก สำนักประชาสัมพันธ์เขตสาม กรมประชาสัมพันธ์
เพลงนี้ขอมอบให้บรรดาผู้ที่ไม่ยอมแก่ทั้งหลาย
เตรียมตัวสู่สังคมผู้สูงวัยใจต้องพร้อม ฮู้จักอด ฮู้จักออม วางแผนชีวิต ออมเงินไว้ใจ๊ในวัยชรา บริหารการเงินให้รัดกุม เช่น การทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเอง บริหารหนี้สินให้ดี บ่มีหนี้ดีที่สุด แล้วก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมั่นคง แก่แต่ตั๋วแต่หัวใจยังมีไฟ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตสาม กรมประชาสัมพันธ์
พี่ยังไม่แก่หรอกน้อง
<laughs>
กฎหมายง่ายจังแค่ฟังก็เข้าใจโดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนถมดินพื้นที่ใหญ่ต้องเว้นทางระบายน้ำ
ป้าที่ดินแปลงใหม่ที่ซื้อมาจะถมดินสูงแค่ไหนฉันกลัวเจ้าของที่แปลงติดกันบ่นเวลาเรื่องหน้าฝนน้ำอาจจะไหลลงไปท่วมที่ดินของเขา
ไม่ต้องห่วงเลยอาหมวยป้าบอกช่างถมดินแล้วว่าให้ทำทางระบายน้ำเอาไว้ด้วยเพราะที่ดินเรามันแปลงใหญ่มันต้องมีทางระบายน้ำ
ดีมากเลยค่ะกฎหมายว่าไว้ใครจะถมดินสูงเกินกว่าที่ดินข้างเคียงโดยที่พื้นที่ดินที่ถมมีขนาดไม่เกิน สองพัน ตารางเมตรหรือตามที่อบต.หรือเทศบาลประกาศไว้จะต้องทำทางระบายน้ำให้เพียงพอต้องไม่ทำให้ที่ดินแปลงข้างเคียงโดนน้ำท่วมหรือเดือดร้อนนะคะหากใครไม่ทำตามกฎหมายกำหนดไว้ต้องถูกลงโทษปรับเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ
ป้าหนูนี่เยี่ยมจริงๆทำตามกฎหมายเป๊ะ
ป้าซื้อที่ดินถมที่มาหลายแปลงแล้วป้าพอรู้กฎหมายและมีประสบการณ์บ้างสิจ๊ะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรสายด่วนยุติธรรมหนึ่ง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 กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้
นี่คุณลูกสาวฉันเพิ่งเรียนจบอยากทำงานที่นี่คุณช่วยหน่อยสิ
ต้องมาสอบตามระเบียบก่อนนะครับหากลูกสาวคุณสอบผ่านได้งานแน่ๆเลย
อย่าว่างั้นงี้เลยนะฉันมีสินน้ำใจมาให้ด้วยคุณรับไว้สิ
หยุดพฤติกรรมทุจริตส่งผลเสียต่อตนเองสังคมและประเทศชาติคนไทยไม่ทนต่อการทุจริตด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามกรมประชาสัมพันธ์
พี่จะพาน้องลองใต้
สังคมพหุวัฒนธรรมต่างศาสนาแต่ใจเดียวกัน
ชมทะเลสวยฟ้าใสที่ภาคใต้
ชิมปลากุเลาตากใบขึ้นชื่อราชาแห่งปลาเค็ม
ภาคใต้แหล่งผลิตวัตถุดิบอาหารสำคัญของโลก
ลิ้มรสผลไม้แสนอร่อยลองกองทุเรียนมังคุดเงาะ
ความหลากหลายทางวัฒนธรรมทั้งพุทธคริสต์อิสลามและคนเชื้อสายจีนอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน
ภาคใต้แห่งสยามเมืองงามของไทย
สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามกรมประชาสัมพันธ์
ติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันจากสถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่วันเสาร์ที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรและอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงในช่วงวันเวลาดังกล่าวด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ฝุ่นละอองในระยะนี้ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันตกและภาคกลางตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูงเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนและมีการระบายอากาศที่ไม่ดี พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดลำปางแพร่สุโขทัยตากและกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณจังหวัดแพร่ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ทัศนวิสัย สามถึงแปด กิโลเมตรลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่วานนี้วัดได้ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่เช้าวันนี้วัดได้ ยี่สิบสามจุดเก้า องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดวันนี้ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสามสิบหกนาที จบการนำเสนอข่าวท้องถิ่น การใช้กฎหมายเพื่อผดุงรักษาความยุติธรรมให้ได้แท้จริงนั้น ต้องใช้ให้ถูกต้องเหมาะสม ตามเหตุตามผล ตามความเป็นจริง โดยไม่สวนทางกับศีลธรรม จริยธรรม และมนุษยธรรม ถ้าทำได้ดังนี้ ก็จะธำรงความยุติธรรมอันเป็นรากฐานสำคัญแห่งความสงบสุขของประเทศได้สำเร็จสมบูรณ์ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ธนชัยสุวรรณกาศ อ่าน